ภารกิจพิชิตคำนาม ให้นักเรียนหาคำนามที่หายไปเติมในหีบสมบัติให้สมบูรณ์ ภารกิจที่หนึ่ง มีคำในประโยคหายไป ให้นักเรียนค้นหาจากภาพและข้อความปริศนา พบว่าคำที่หายไปคือคำว่า ลิง ลิงเป็นนามสามัญทำหน้าที่ประธานในประโยค และคำว่ากล้วยเป็นนามสามัญทำหน้าที่กรรมในประโยค ภารกิจที่สอง มีคำในประโยคหายไปให้ค้นหาจากภาพและข้อความปริศนา พบว่าคำที่หายไปคือคำว่านางลำหับ เป็นนามวิสามัญทำหน้าที่ประธาน และคำว่าไม้ไผ่เป็นนามวิสามัญทำหน้าที่กรรม ภารกิจที่สาม มีคำในประโยคหายไปให้นักเรียนดูภาพและข้อความปริศนา พบว่าคำที่หายไปคือคำว่าเด็กๆเป็นนามสามัญทำหน้าที่ประธาน และคำว่านมเป็นนามสามัญทำหน้าที่ภารกิจที่สี่
กรรม
มีคำในประโยคหายไปให้นักเรียนดูภาพและข้อความปริศนา พบว่าคำที่หายไปคือคำว่าบรรพบุรุษเป็นนามสามัญทำหน้าที่ประธาน บ้านเมืองเป็นนามสามัญทำหน้าที่เป็นกรรม ภารกิจที่ห้า มีคำที่หายไป ให้นักเรียนดูจากภาพและร่องรอยหลักฐานพบว่าสุดสาครเป็นนามวิสามัญทำหน้าที่ประธาน ม้านิลมังกรเป็นนามวิสามัญทำหน้าที่กรรม